สวัสดีครับกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกคนทุกท่านครับผมกับสูเตยพ่นชาแนลเดอพี่น้องเมื่อนี้เนาะสีมาถามอันบาวเลาหล่าลายๆคนที่พักกนมาลินมาเที่ยวสวนนี่เพื่อนพักกันมาอย่างนะเมื่อนี้นะก็เลยอยากมาถามนะอันคนแรกก่อนสบายดีพ่นสบายดีมม่ยัง้งเมื่อนี้มาอยัางเมื่อนี้เนาะมาเที่ยวสวนเนบญจเนื่องจากเนี้ยเิ่นว่ามีเป็นงานยังก็ งานดูดาวบ่ดูดาวได้ดูหรือยังยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ดูเลยก็มาหลายคู่หลายคนแต่เมื่อเนี่ยเพื่กันเห็นงานในการอยู่ใส่ฮะสวัสดีพ่อเจมส์สวัสดีน้องน้องชายก็รอได้นี่สวัสดีไอสวัสดีไอแต่คนนะว้าวแน่ว้าวแน่เมื่อนี่เมื่อนี้เมื่อนี้คอยเมื่อนี้คอยมาดินเด้่ยมาฮาไอแต่คนเนาะมาหาหมู่คู่หลาไลคนเนาะ ฮามูคุยได้คนแล้วกับมือนี oh ้ความเบิ่งงานดูดาวเนาะแม็นบอยเตยพ่นดูดาวเริ่องานแล้วก็มาเรื่อยนี่แมนมาหาเตยพ่นเออมาแน่เลยกูเสียด้ำดำาเหมือนกันนะแล้วก็เอินอ่ามาหาสบอมบันนาสบายดีเด้อบอมบันนาสบายดี FC อายเตยพ่นเนาะมานี่แหละมาลินมาพบพ่อกับไอ้ไอ่เรื่อยๆแล้วก็มากับสาวเราอุดมใสน้องไล่คือเก่า เราดมไส้แมนสบายดีเด้อสบายดีนี่เด้ออันนี้อยู่อุดมไส้อยู่พวกนี้อุดมไส้เลยแล้วมากระเพยารเราดมไส้ตอนมาตอนนั้นก็มาพอดีเอาบ่ตอนเจ้าครั้งแรกเลยที่มาไทยนะเดียวแล้วก็มาพ่อบ่มน้าน่่าอยู่ไทยโอ้ผมบอมบ้าน่าอยู่ไทยแมนมาพบมาพบฮักกันอยู่ประเทศไทยถามเนี่ยมอนี่มันเป็นคนเนี่ยได้มอนี่อืยคันชิวกลายเป็นคนเจ้าสู้คนละเริงเนาะแบบ เออหมักมวลแล้วกาเอาใจเนาะแต่ว่ากเอาใจพวใครเก่งเออพอแล้วประมาณนี้เนาะห้เพิ่นวาเนั่นอรี่ดอลอี่วี้พอี่เราพี่น้องเนาวันนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งที่คนเล่าหรือว่าแรงงานเล่าเฮาที่มีความซุกพี่น้องได้มาหลินมาเที่ยวสวนศาสนาในนเมืองไทย่าจากใจได้บ่บอมาจากใจเลยได้ว่าเจ้าเป็นคนบ้านใดเจ้าอ่ยู่แขงสวรรค์แขงสวรรค์นเขตแมนแขงสวรรค์อยู เมืองอาดสะพังทองอ๋อาดทองทองแปลงสวรรด์นาเขตโอเคคนต่อไปดิไอ้พ่นอยู่ที่ไอ้พ่นอยู่สวรรค์คือกันอาเจ้าคนสวรรค์แมนคนสวัสดิ์นี่ไอ่อช่แล้วเห็ดอันนั้นเกี่ยวกับดนตรีเพลงดาวอยู่เนาะเราเพ่งดาวหน่องขอฝากเอฟซีบอลเตะพ่นไปฟังเนี่ยซื้อเพลงยังไงซื้อเพลงว่า ยังระบาดยังบ่ทันได้ตั้งชื่ออยู่ชื่อเพลงเพลงที่เจ้าไปแล้วนะชื่อเพลงว่าเที่ยงหน้ายังคอยเนาะแล้วก็แม่นอดีตผ่านมาซ่องยังระบาดชื่อซ่องว่าพลเจริญไส้เนาะพลเจริญไส้พลเจริญไส้แม่นแล้วอันนี้เบาเบาเจีมอยู่สายยาคอยอยู่จำประซักษ์เนาะคอยอยู่จำประซักษ์ เมืองฝักซีแข่งจำปาซักนี่พี่น้องเลยอยู่ใต้อยู่เนื้อมาปุบมาป่อขอฝากเนื้อฝากตัวเลยครับง่ายๆเฮานี่กูได้หูจากกันแต่ว่ามาเห็นกันอยู่ไทยแล้วก็มาสั่งหักสั่งแพงมาสั่งแบบว่ามิดสัมพันธ์กันเนาะแล้วก็มาปุบปอกันเป็นคนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันแล้วก็หักแพงกันบ้านนี้หักแพงกันคนเล่าหนังกันเีายวมาอยู่เมืองไทยจากปีแหละถามว่าจากปีเนี่ยกับไม่ว่าเฮากลับไปไปมาๆนะกัน ด้นนั่นแหละคันว่าอยู่ไทยจากปีกันด้นเติบทามทามมีทามจากใจมีความสุขกว่าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยบอกทามว่ามีความสุขบว่ามันก็มีความสุขอีกแบบนึงอยู่บ้านเฮาก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งแม่นบอกมันก็เม่อนแล้วอยู่เมืองไทยคือความสุขความสุขแป็ว่ามีเงินแมนสะดวกสบายการไปมาแต่ความสุขของบ้านเฮานี่ก็แตคือไปว่าจากพ่อจากแม่ความอบอบอุ่นอยู่แบบธรรมชาติหากินไงหากินายเนาะอยู่บ้านเฮาอยู่ีได้หากินยากแต่ว่า แต่ว่าวิธีไปว่าหาเงินก็ค่อนข้างที่จะยากแน่ยู่บ้านทำเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านนอกของหน้าดิเดี๋ยวค่อยทมเดียค่อยทามาลีคือจยงไรเขาว่าพวกเขานี่เป็นคนบ้านนอกเขาว่าคนเล้าบาคคนเมนต์เขาพวกเขาเป็นคนบ้านนอกต้อนไมเมือกจะคนบ้านนอกจ้าอันนี้เฮากับบเที่ยงแล้วเพราะว่าเฮากับเกิดมากจากบ้านนอกของหน้าเมนบอกเฮากับมาอยู่ประเทศไทยกับดินรนมาหาเงินนะการล้วนต่คนบ้านนอกหมดแหละ บอคอยไปถ่ายคลิปอ่นะไปถ่ายคลิปอันรถเนาะมีมีพอไงมนุษย์ถมรถทามรถอยู่ประเทศไทยไร้บอว่ะก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ้งบันนี่แล้วมาว่าคอยบอยว่าโอ้ยบักปั่นเนาะว่ะมีเห็นรถจซื่อกระถายมาอวดด้วยเอาเจ้าก็บอกเขาไปแหละว่าสิ่งที่คอยถ่ายเนี่ยคือไปว่าให้เบิ้งความแตกต่างคือว่าคอยกับแบบเจตนาคอยว่าโอ้รถประเทศไทยนี่บริเกลได้ใหมได้ไรได้ และการสะดวกสบายมันมีเบิดรถรถประจำทางมันก็มีหลายแม่เราอ่ะตอาคือตอนนี้แหละเฮานี่เฮาอยู่นี่อยู่ในกลางสวนสาธารณะเนาะเพิ่อนเพื่อนใกล้ที่สว่างสวายแจ้งนะที่จริงประเทศไทยนี่เพิ่นบ่ได้มีเครื่องไฟฟ้าเด้เนาะนั่นแหละว่าแต่ว่ามันสว่างสวายเบิดเบิ่งตัวติดตามสะพอกสะพานบางคนที่เขามาแต่งูวัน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 หยางเบิร์กคนข้างหลอกข้างล่างก็มีเบิดฟอกไฟเห็นบ่สะดวกสบาย สู้มือนี่มีความสุขบ่อยู่เมืองไทยมีความสุขมีความสุขมีความสุขมันบ่แมนมีความสุขได้เมียเนี่ยก็ยังอยู่เมืองไทยวะอยู่เมืองไทยหาเงินหาค่ามุอยู่เมืองไทยกัด้มีลูกมีเต่าหรอป่ะเจ้ามีลูกมีเต่าแล้วจะคนละสองเธอเดียวเลยสองคนเดียวสองกอลีบ่ะเดนี่อีลีเนี่ยคู่แฝดเนาะ แม่คูเฟตนี่ยืนยันเลยคูเฟ็ดอยู่บ่อมิสูเฟ็ดบซมิสูอยู่บ่อเฟฟซีผนถามสูตรนี่มันก็บโมมี่เลยสูตรนี่คือแบบว่ามันมาจากอ่าสายพันธุ์สายพันธุ์นะนะกรรมพันธุ์กรรมเนาะเพราะว่าหน้ากัมีฟาแฟ็ดแล้วแม่เฮากัมีฟาแฟ็ดนั่นนะแม่เฮากัมีฟาแฟ็ดและอายเฮาก็มีฟาแฟ็ดเห็นว่าไซหาฟาเจ็ดสิบเอ็ดงัดบ่อบ่อบ่มีฟาแฟ็ดเนาะก็คกรรมพันยอกแคนี้แหะ เล้วก <jam Stadium> MM. ็เออจะขอฝากเนาะจะขอฝากเพลงอีกเพลงนึงเนาะโจ้กว่าทามโจ้กวจะอยู่ไทยจะปีอะไรเจ้าขาโอ้อยู่มาหนึ่งสิบกว่าปีเลยสิบกว่าปีได้ยังเนี้ยจากมือไทยเจ้าคือยังโบยู่ยังโบกับบ้านเจ้าคือจะอยู่เฮงกว่าหมูยังยังกัท่านพ่อยังกัท่านพ่อแมนคอยพ่อก่อนเดี๋ยวสิกลับไปดูก่อนแมนร้อยง่ายกับประเทศไทยนี่ให้โอกาสคนเราออนไลน์โอ้หลายไลน์ย่อมรับความเป็นจริงเลยมั้ยแมนเป็นเมืองที่ให้โอกาสให้ชีวิตใหม่นะ แล้วก็ขอฝากด้วยเพลงเพลงหนึ่งพี่น้องเอฟซีเบาเตะพลเนาะเพลงเงี้ยซื้อเพลงว่าลงหักเสาณฐมเพลงใหม่ๆเแม่นสิปอยไปว่ายนี่บอกสปอยไปว่ายนี่ฝากฝากเอฟซีเราฝากแมนซื้อสองคนเอาอ่าชื่อคนเจริญไทพคนเจริญไทรสองยูทูบเพื่อนสองยูทูบได้ทั้งรังเลยกันศิลปินใหญ่ที่นี่ก็ศิลปินอีกคนนึงโอ้อันนี้ก็คือจะหูจักนี่แหละเพระมีผลงานเพลง ไปแล้วมีผลงานเพลงไปแล้วเนาะซื้อเพลงผลงานเพลงกว่าใจเจ้ามีแต่เขาเนาะใจคอยไม่แต่เจ้าใจเจ้ามีแต่เขานะแบบผู้สาวทิมะเสียใจให้ใได้ค่อยสำหรับสาวอาไรก็มีผลงานอยู่บ่มีผลงานเยอะเนาะก็ฝากผลงานไว้ๆบนี่ฝากเอ่อเ,เอฟซีไอเตยพลไปติดตามซองยูทูปสาวลาวอุดมไส่เนี่ยด้วยทุกคน เป็นวิธีชีวิตแมนไทยล่าวิธีไทยลาวิธีชีวิตไทยลาาการทำอาหากินอยู่ประเทศไทยแต่สําหรับบอมบานากะหลายคนก,นกนอาจจะหู่จักลแล้วแหละเนาะเพราะว่าผลงานเพลงของบอมบานากะมี2องสสเพลงแล้วที่ปล่อยออกมาหะนะฝากเอฟซีของไอเตยพ่นเข้าไปฟังในเด้อหากทรงเพลงเก่าบอมบานา,อ,านวอวยพรข้างหัว เป็นได้แค่ผู้ติดตามแล้วก็พระร้องสี่ผลงานเพลงแล้วรังปีใหม่นี่สิปอยสิปอยรังปีใหม่นี่พี่น้องสามเพลงด้วยกันมีอ่ะอวยพรทิพย์แล้วก็โศกอนาตะรกรรมแล้วก็นี่แหละน้องเอิ้นควันอ่ะไอเอิ้นเซิร์ฟเหล่าสามผลงานเพลงรังปีใหม่สิได้ปล่อยออกมาว่าเจมเป็นพายเก็บบีบหรอกะเบึนบึนไว้อยู่ นาะสาวเม่หฮางอายบอแค่บอกแล้วก็หักสาวเม่หฮางแต่งเองเป็นเพลงแต่งเองนไหคือบ่อยห้องน้าเนี้ยจากผีเราเราขอเราเราขอเป็นขั้นตอนนึ่งด้วยเป็นขั้นตอนหนึ่งก็จะเปิดจะเปิดเอ่อเอาท่อนเอ่อฮุกเลยเนาะเออฮุกแล้วยังได้วัดรื้อเอาเออเอาเริ่มต้นก็ได้เนาะเริ่มต้นก็ได้เมฮังลูกซอง น้องยาน้อยใจพอแล้วพอแล้วเนาะเพราะว่าเสียงดังนะทุกคนเอ่อเดียวไปฟังไปฟังเพลงเต็มไม่ไหวนี่แหละเนาะลังปีใหม่จีฟอนนี่เนาะรังปีใหม่เดนเซอร์บอมบ้าเดนเซอร์แมนทั้งสองบอมบ้าป่อทั้งสองบอมบ้าเบิ้ลทั้งสามเพลงนี่โวยพรทิพย์โศกอนาตะกมแล้วก็น้องเอิรนควันไอเอิรนเซิร์ฟเหล่าแล้วก็นี่แหละหักเส้าไม่ห่างโอเคเพลง ขอบอกขอบใจเนาะทุกคนเนาะที่มาถ่ายทอดเรื่องเล่าดีๆแล i i road, mm ้ว hmm. ก็อยากว่าสิ่งที่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้ซ่องซื้อยังเกาะซื้อพ่นเจริญไส้เนาะพ่นเจริญใจอ่าพ่นเจริญไส้เนาะพี่น้องเข้าไปติดตามเพื่อนได้แล้วก็เกมบั้นใช่อันนี้ก็ซ่องเกมบั้นนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวเล่นนะครับลาวเล่ารุ่งไส้มียังสิภาคบพราะเส้ายแหละสิบรอบกวนแหละก็ฝาก เอฟซีไอเทย์พ่นแหละเนาะติดตามแล้วก็เอ็นดูพวกน้องๆในเด้อเนาะแพงกันระวังเจ้าแม่พุ่มีชละ โอเคเนาอีฟีทุกคนทุกท่านนะคลิปนี้การจะมีสาระขอโทษขอไั่นาเป็นเป็นความแบบมีความสุกพี่น้องมีความสุกที่ใดเขามาหลินมาเที่ยวมาอยู่ในสวนแล้วก็มาในชีวิตอยู่เมืองไทยขอบุญขอบคุณประเทศไทยทีมีเรื่องเล่าดีๆแล้วมีสิ่งดีๆเขามในชีวิตแ้วงานเล่าหลายๆคนพี่น้องสาหรับมือนีสัมบาดีพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับผม